นะคะ ออกมาให้ด้วยความรู้สึกดีๆ หลังจากนั้นนะลืมไปเลยว่าเรานะคะต้องมาโฟกัสเรื่องภาชนะ แต่ มันเป็นเรื่องเดียวกัน การที่คุณออกมาให้ แล้วคุณบอกว่าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องการขายจริง ๆ แล้วคุณขายแบบไม่ขายหลังจากนั้นคุณจะได้ นะคะ ตอนที่จิตของคุณมันมีความสุขหรือจิตคุณเบาสบาย คุณจะได้ออเดอร์มหาศาลไม่รู้มาจากไหนไม่ต้องไปหาต้นทางมัน รู้ว่ายังไงคุณได้แน่นอน เพราะคุณมีพลังงานการให้การแบ่งปัน พลังงานการให้การแบ่งปันก็คือพลังงานเงิน จำไว้ เงินมันจะเข้าหาคนที่มีคุณค่า คนที่มีพลังงานการให้พลังงานการแบ่งปัน พลังงานการบริสุทธิ์ แต่ถ้าคุณยิ่งอยากได้เงินเงินจะไม่ให้ เขารู้ว่าคุณขาดแคลน ยิ่งขอยิ่งวิงวอน เอายอดมาให้หน่อยได้ไหมแล้วดันฉันขึ้นไปเป็น dealer CEO ได้ไหมเดี๋ยวมาช่วยขาย ยิ่งคุณขอร้องคุณวิงวอนคุณไม่ใช่ตัวจริง แล้วคุณจะทำแบบนี้ไปได้สักกี่น้ำคุณไปตัดราคา เปิด rate 20 ไปตีซี้กับแม่ทีม เปิด rate 20 แต่ไปเอา rate 1,000ไปทำแบบนี้มันไม่ใช่ หรือคุณนะคะ รัก นะคะ ชอบทีมงานต่างสายงาน แล้วคุณก็ไม่สนใจแม่ทีมเวลาคุณไปเอาของ คุณก็ไปทำนะคะ วงการใต้ดินอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ นะคะ สร้างฐานทัพใต้ดินไปเอาของจากทีมงานคนอื่นมา แล้วคุณก็ทำแบบนี้แม่ทีมคุณจะรู้นะ เพราะว่าคุณเป็นทีมงานเขาแล้วเวลาที่คุณเอาของมาโพสต์นู่นนี่นั่นคุณเอามาจากใคร คุณขายมา1 ปีแล้วของคุณไม่เคยสั่งเลย สั่งไปแค่2 กล่อง แล้วคุณก็โพสต์เอาโพสต์เอา แล้วคุณมาอยู่ทีมงานเขาอ่ะคุณเอาของมาจากใคร เพราะนั้นถ้าคุณจะตัดสินใจเอาใครอ่ะก็อย่าเป็นคนสองหัวนะคะ จะเอาหัวคนไหนนะคะ หัวก็คือแม่ทีมคุณอ่ะมันมีได้แค่แม่เดียวนะคะ การบริหารจัดการอย่าทำให้คนอื่น สับสนหรืออย่าไปเสี้ยมให้คนอื่นเขาทะเลาะกันนะคะ พี่ถิงเป็นคนหนึ่งนะ เป็นคนที่ไม่แย่งทีมงานใคร เป็นคนที่ไม่ ให้เกียรติกับแม่ทีมทุกคนนะคะ แต่การที่คุณจะมีชีวิตแบบไหนนะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณไปแก้ปัญหาเอง ถ้าพี่จุถิงเจอในสิ่งที่ไม่ใช่ เจอแม่ทีมแบบว่าไม่สนับสนุนไม่ช่วยไม่อะไรเลยทุกอย่างอะไรเงี้ยพี่ถิงก็นั่งคิดนะคะ พี่ถิงก็ต้องหาทางนะคะ การหาทางพี่ถิงจะไปให้ได้ดีกว่าแม่ทีมพี่ถิงให้ได้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยพี่ถิงก็ไม่เคยมีปัญหาในสิ่งพวกนี้มาก่อน พี่ถิงไม่รู้ว่าใครมีอะไรในบ้าน แต่พี่ถิงชัดเจนตั้งแต่พี่ถิงเลือกสั่งซื้อสินค้าก็ชัดเจนกับคนที่ขาย แล้วเวลาพี่ถิงสื่อสาร พี่ถิงไม่รู้หรอก นะคะ ว่าขายยังไงเหรียญไง พี่ถิงก็ถามทั้งที่ไม่รู้ และพี่ถิงก็สื่อสารตรงนะคะ ตรงประเด็นตรงเป้า แล้วก็ทำอะไรแบบว่าชัดเจนนะคะ ไม่มีอะไรในกอไผ่จำไว้นะ ไปต่อกับเป้าหมายนะหนทางมาเองนะคะ ก่อนไปขอความช่วยเหลือใครช่วยเหลือตัวเองเยอะๆก่อนนะคะ และคนที่สนับสนุนคุณก็คือแม่ทีมคุณ นะคะ ผู้บริหาร เจ้าของแบรนด์รวมทั้งลูกค้าและก็ทีมงานคุณ ซึ่งคุณจะต้องไปดูแลเอาใจใส่เขา ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เห็นคุณค่าอะไรคุณหรอก นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเข้ามาเขาไปเห็นคุณค่าของเจ้าของแบรนด์เขาไปเห็นคุณค่าของสินค้าซื้อมาขายไปแล้วเขาต้องใช้เงินเนาะไปดิ้นรนหาเงินตัวเองมาเติม แล้วเขาก็เห็นว่าเราไปอยู่ข้างบนลอยโอนยอดโอนอะไรคุณไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นจำไว้นะเขาก็ต้องมีหน้าที่มีปัญญาในการก้าวผ่านจุดของเขาเหมือนกัน ไม่มีใครมาขายแทนใครนะคะ ไม่มีใครมาช่วยใครขาย ไม่มีใครได้ดีนะคะ ถ้าตัวเองอ่ะ ต้องได้ดีด้วยตัวของตัวเองและจุดที่ตัวเองอยู่นะจำไว้นะคะ ไป มองผ่านนะคะก้าวให้ผ่านความรู้สึกแย่ๆไปมีจิตละเอียดดีๆ ไปบอกรักแม่ทีมคุณก็ได้โทรไปหาแม่ทีมเว้ย